ครับหนึ่งหกแปด VIP นะท่านผู้ชมก็อยู่กับสามแปดแปดก็นะครับท่านผู้ชมหกสอง แปดหกนะครับท่านผู้ชมเปิดที่ เจ็ด เค มาดูว่าเราจะรอดหรือเปล่านะท่านผู้ชม ขอสวยๆงามๆมาที เปิดแรกครับ ไปที่น้ำเงิน หนึ่งจุดสาม เค นะ มาดูว่าน้ำเงินจะมาหรือเปล่ากับเปิดนี้ สวยๆงามๆมาทีนะ เปล่งปังน้ำเงินมา สามครับ กับสองกล่งคนไว้นี่ฮาเลยนะ เออสี่เขากล่งเข้าไป เปรี้ยง โอ้โห สี่กับห้าท่านผู้ชม ทำไมไม่กล่งเข้าไปอะ สองจุดแปดครับท่านผู้ชมซ้ำไปอีกทีเลยแล้วกัน ช็อตนี้นี่ต้องมาแล้ว อ่ะขอให้มาครับ ห้ากับกุ๋ง โอ้โหบอด รอดไหมเนี่ยเรา โอเคเขาสามนะแปดเก้า เออเขากงเข้าไป สวย บวกครับท่านผู้ชมไม้นี้ อีก สอง เค เพ่นเลยแหละท่านผู้ชม <laughs> สอง เค นี่เพ่นเลยแหละ น้ำเงินอีกทีครับท่านผู้ชม สอง เค โอ้โหได้แค่ สอง เค อีกสามร้อยไม่ทันนะท่านผู้ชม ขอสวยๆงามๆที เจ็ดกับห้าครับรอดไหม เราแค่สอง บอดครับท่านผู้ชมทีนี้เรา โอ้ยเขาโก่งเข้าไปท้ายเกมก่อน โอ้โห กาจะปิดเกมไม่ได้ครับท่านผู้ชม ปิดไม่ได้ด้วย สี่ เค อ่ะ ขอปิดเกมเลยแล้วกันเปิดนี้ ไม่รู้จะปิดได้หรือเปล่า เปิดมาครับท่านผู้ชม ห้ากับหก แล้วสี่ เขาหกรอดไหมเนี่ย เรา เออเจ็ดรอด <laughs> อ่าแยกย้ายเลยนะครับท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ตามได้ที่ใต้คอมเมนต์ให้เลยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ